สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบสี่ นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับฮานอยเฉพาะกิจจะออกทุกๆวันนะครับเวลา สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้พิจารณานะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับท่านใดชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอืม ขอขอบพระคุณนะครับอ่าขอบพระคุณมากๆอ่าอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับ อ่าเตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบ ใครไม่มียางลบก็ เอา เอาน้ำก็ได้นะครับ <laughs> ตักน้ำมาสักขันหนึ่งก็ได้ <laughs> เอามือไปแตะน้ำในขันแล้วก็มันลบออกนะครับประมาณนี้นะ <laughs> ครับอ่ะเริ่มจดเลยนะครับเริ่มจดเลย วันที่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำไม่รู้ไม่ได้เอามาเขียนนะช่างเถอะนะตรงนั้นนะ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับเวียดนามเฉพาะกิจ ออกทุกๆวันเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น เราก็จะได้เฮได้กรีดกันนะครับ เด่นหก เจ็ด แปดนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับเอาไปลูดไปวิ่งก็ได้นะครับหกกับเจ็ดนะแปดพิจารณาดูนะ ชนชอบค่อยจัดนะครับบางทีชนก็ไม่จำเป็นต้องมานะมันก็ไม่มาบ่อยก็มีเหมือนกันนะชนกันชนหมายถึงว่า เจ้านั้นก็ดังเจ้านี้ก็ดังเจ้านั้นก็ดังอะไรมามาตรงกันเงี้ยผลสุดท้ายระเนระนาดหมดเลยก็มีเหมือนกันนะครับก็ให้ระมัดระวังนะ รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะอ่า จดเลยตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณจดทันนะ ไม่ต้องมาฟังนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ